สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ Siam Channel จะมาประกาศตามล่าตามหาเหรียญ5 บาทแบบนี้พศนี้นะครับใครมีโปรดสังเกตให้ดีนะครับหากมีลักษณะดังต่อไปนี้นั้นเราประกาศรับซื้อสูงถึงหลักพันเป็นแบบไหนนั้นเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ Siam Channel จะประกาศตามล่าตามหาประกาศรับซื้อเหรียญ5 บาทลักษณะดังต่อไปนี้นะครับที่เราจะพูดคุยกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับอยากแนะนำเพื่อนๆนักสะสมครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายให้ชัดเจนนะครับว่าแบบไหนนั้นที่ Siam Channel จะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆให้ราคาสูงถึงหลักพันนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ดูแบบช้าๆนิดหนึ่งฟังคำบรรยายด้วยนะครับจะได้ไม่เข้าใจผิดนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อการติดต่อนะฮะทางช่องของเราได้นะครับหลายครั้งที่เพื่อนๆดูคลิปไม่จบก็ติดต่อเราไม่ได้งั้นวันนี้คลิปนี้นะครับใครขออนุญาตขึ้น QR code ให้ก่อนเลยครับ ยิงเลยครับเพื่อนๆนี่คือ QR code ของช่อง Siam Channel ครับเพื่อติดต่อเราหากท่านมีเหรียญลักษณะดังต่อไปนี้ที่เราจะพูดคุยกันนะครับนะฮะแล้วก็ขออนุญาตบอก ID Line ด้วยครับ Siam Channel 999 FC ครับนี่คือช่องทางที่ติดต่อเราได้ครับ หากเพื่อนๆนักสะสมท่านใดนะครับพบเจอนะครับเหรียญที่เราจะพูดถึงลักษณะดังต่อไปนี้นั้น ID สักครู่นี้นะครับแล้วก็ QR code สักครู่นี้เพื่อนๆสามารถแอดแล้วก็ส่งมาประเมินราคาได้นะครับแต่แนะนำเพื่อนๆนักสะสมนิดนึงนะครับฟังคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายครับว่าแบบไหนที่เรารับซื้อของเพื่อนๆสูงถึงหลักพันนะครับเราการันตีให้นะครับสามารถส่งมาประเมินราคาได้ครับต้องบอกว่านะครับเหรียญ5 บาทนะครับที่เราพบเจออยู่ในท้องตลาดในปัจจุบันเพื่อนๆหลายคนยังไม่สังเกตครับว่าเหรียญลักษณะดังต่อไปนี้นั้นจะมีราคานะครับแต่หลายท่านนะฮะก็สังเกตเจอนะครับว่าเหรียญแบบนี้นั้นมีเยอะจริงๆนะครับแต่หลายคนนะครับลืมไปว่านะครับเหรียญที่เล่นกันในกลุ่มนักสะสมนั้นมีราคาสูงถึงหลักพันนั้นเป็นลักษณะแบบไหนนะครับต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ครับด้านหน้านั้นต้องเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 เท่านั้นนะครับซึ่งเป็นพระเศียรใหญ่เท่านั้นนะครับที่เราจะพูดถึงครับจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 อยู่ฝั่งขวามือครับด้านหลังนั้นจะเป็นนะครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั่นเองนะครับจะมีข้อความว่าประเทศไทยอยู่ด้านบนเป็นพ.ศ. 2553 ด้านล่างบอกราคาคือราคา5 บาทครับเราเน้นไปที่ปีพ.ศ. 2553 เท่านั้นนะครับเนื่องจากอะไรครับลักษณะดังต่อไปนี้นะครับที่เราจะพูดถึงนะครับฟังช้าๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เข้าใจนะครับฟังช้าๆนิดนึงผมจะอธิบายให้ฟังว่าเหรียญแบบไหนที่เราจะประกาศตามล่าตามหาของเพื่อนๆสูงถึงหลักพันนะฮะสามารถประเมินราคาได้นะครับคือปี 2553 นั้นจะเป็นขนาดบางนะครับด้านหลังจะเป็นวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามปี 2553 นั้นผลิตมาแล้วมากกว่า 10 ปีนะครับเพราะว่าตอนนี้อายุงานก็ประมาณ 10 ปีแล้วนะครับแต่ขบวนการผลิตนั้นไม่น้อยนะครับมีขบวนการผลิตสูงถึง 2,903,000 เหรียญครับตามข้อมูลครับแต่เหรียญที่เราจะพูดถึงและก็จะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนั้นมีราคาสูงถึงหลักพันนั้นเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆครับฟังช้าๆนะครับด้านหน้านะครับสังเกตดูเหรียญที่อยู่ในมือท่านก่อนด้านหน้าต้องเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ตรงขึ้นแบบนี้นะครับ ด้านหลังนะครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั้นต้องตรงขึ้นเหมือนกันจะมีราคาสูงถึงหลักพันครับแต่เอาเถอะครับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับก็บอกว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกแต่วันนี้ Siam Channel ครับจะพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูว่าสิ่งที่เราประกาศไปนั้นมีจริงๆอย่างเช่นนะครับปี 2551 ครับเราประกาศรับซื้อของเพื่อนๆไปปรากฏว่าเพื่อนๆเอามาขายให้เรามีจริงครับเห็นไหมครับถึงจะไม่ตรงแต่ขวางครับเราต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ครับเราพบเจอ2เหรียญนี้ครับเพื่อนๆครับสังเกตดูให้ดีนะครับเราพบเจอปี 2553 นะครับซึ่งเป็นแบบบางแบบนี้เป็นขอบเฟืองที่ดูสวยงามแบบนี้นะครับฟังช้าๆนะครับแบบธรรมดานะครับแบบธรรมดาเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะฮะแบบธรรมดาจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆสังเกตดูครับแบบธรรมดาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสังเกตดูครับ จะเป็นในส่วนของพระเศียรกลับที่เรียกกันในกลุ่มนักสะสมครับแบบนี้ถือว่าแบบปกติครับมีราคาเล่นขายกันก็ประมาณ 6-7 บาทขึ้นอยู่กับสภาพขึ้นอยู่กับคนชอบด้วยคนเก็บด้วยนะครับนะแต่ทางช่อง Siam Channel แบบกลับแบบนี้เรายังไม่ประกาศรับซื้อนะครับแบบปกติเรายังไม่รับนะครับเพื่อนๆครับเรายังไม่รับนะครับเพื่อนๆแต่เหรียญที่เราพบเจอครับเพื่อนๆครับปี 2553 ครับนี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแบบนี้นั้นนะครับใช่ว่าจะหาง่ายเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะฮะแต่ว่าลักษณะแบบนี้ยังไม่เอานะฮะขนาดนี้ยังไม่เอานะแต่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆครับ นี่ครับมีเอียงเล็กน้อยแบบนี้ถูกไหมครับมาถึงเหรียญนี้ครับนี่ฮะเหรียญนี้ฮะสังเกตดูนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะพบเจออยู่ประมาณ2เหรียญนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะฮะดูช้าๆนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับขอบเฟืองก็ดูสวยงามเนี่ยฮะเราพบเจอแบบนี้อยู่นะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่เราพบเจอแบบนี้อยู่แต่ลักษณะแบบนี้ยังไม่เอานะครับยังไม่เอานะเดี๋ยวเราจะบอกว่าเราเอาแบบไหนนะครับเพื่อนๆฟังช้าๆนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับยังมีเอียงประมาณนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรายังเชื่อว่านะครับ เหรียญต้องมีพระเศียรขวางขวางแบบนี้ แบบนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวอธิบายช้าๆนะครับเพื่อนๆฟังด้วยนะครับ ฟังด้วยฮะ นี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่เราจะพูดถึงกับเพื่อนๆครับ นะฮะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสามารถส่งมาประเมินราคาได้สังเกตง่ายๆครับเหรียญรุ่นนี้ปี 2553 ซึ่งเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้น ด้านบนนี่ขออนุญาตครับด้านหน้าให้ตรงขึ้นแบบนี้ครับ ด้านหลังนั้นจะขวางมาแบบนี้ก็ได้ครับหรือด้านหลังนั้นจะตรงขึ้นแบบนี้ด้านหน้าตรงขึ้นแบบนี้ถ้าขวางนี่ก็อีกราคาหนึ่งนะครับถ้าตรงขึ้นแบบนี้เหมือนกันทั้งสองข้างแบบนี้ก็อีกราคาหนึ่งถ้าตรงขึ้นแบบว่าข้างบนนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงฮะขออนุญาตนะครับอธิบายช้าๆฟังช้าๆนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่เข้าใจผิดนะครับ เอาแบบนี้ดีกว่านะครับจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนั้นตรงขึ้นแบบนี้ด้านหลังของเหรียญนั้นตรงขึ้นแบบนี้เหมือนกันนะครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนี่ตรงขึ้นเหมือนกันกับพระเศียรของพระองค์ท่านเนี่ยผมการันตีขั้นต่ำให้หลักพันนะครับสามารถส่งมาประเมินราคาได้หรือจะเป็นในส่วนของนะครับด้านหน้าตรงขึ้นแบบนี้ด้านหลังวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนี่เฉียงแบบนี้ขวางแบบนี้ เราก็สามารถประเมินราคาให้กับเพื่อนๆได้ครับตาม QR code แล้วก็ ID นะครับที่เราส่งให้เพื่อนๆเมื่อสักครู่นี้นะครับก่อนต้นคลิปนั่นเองนะฮะติดต่อเรามาได้ครับ Siam Channel นะครับซื้อคือซื้อนะครับซื้อจริงนะฮะแล้วก็แนะนำคือแนะนำนั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงเข้าใจแล้วนะครับว่าเราซื้อแบบไหนนะครับในส่วนของปี 2553 นะครับหากใครเข้าใจแล้วครับขอความกรุณากด9ให้เราด้วยครับ โอเคนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กด9ให้และชมจนจบคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ